ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปเล่เรื่องของเทศกาลกันบ้างถามพี่โอก่อนเลย
กินไหม
ไม่กินอันนี้กินไม่ได้ส้มโอนี่กินไม่ได้ค่ะแต่ว่าส้มโอหอมควนลังเนี่ยกินได้อย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ถึง
<laughs> ทำไมล่ะ ตายแล้ว ไป งั้นไปกินที่ส้มโอก็ได้
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวจะพาไปเลยค่ะเทศบาลเมืองควนลังค่ะเขาได้จัดกิจกรรมเที่ยวชมช็อปส้มโอหอมควนลังส่งเสริมการตลาดแล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนค่ะ เทสวนส้มโอหอมควนลังของลุงทินค่ะชุมชนถุงคลองซ้อถนนบานรายตั้งอยู่ในหมู่ที่3ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเทศบาลเมืองควนลังเขาก็ได้รวมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะจัดกิจกรรมเที่ยวชิมช็อปส้มโอหอมควนลังภายใต้โครงการจัดงานมหกรรมวันส้มโอหอมควนลังและก็ของดีเมืองควนลังประจำปี 2567 ค่ะเพื่อจะส่งเสริมการขายส้มโอหอมควนลังแล้วก็สินค้าเกษตรในพื้นที่ยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะทั้งนี้เนี่ยเทศบาลเมืองควนลังก็ได้สนับสนุนแล้วก็พัฒนาการปลูกส้มโอหอมควนลังมาว่า 10 ปีแล้วนะจนได้รับใบรับรองคุณภาพการปฏิบัติทางการเกษตรแล้วก็เทดีสำหรับพืชหรือว่า GAP ที่เรารู้จักกันแล้วก็เครื่องไม้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI นะคะตั้งแต่ปี 2561 ค่ะก็นับเป็นสินค้าเกษตรแรกๆเลยนะของจังหวัดสงขลาที่ได้รับเครื่องไม้ GI จนเป็นเทโรจักรอย่างแพร่หลายแล้วก็สร้างรายได้นะให้กับเกษตรกรเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
นายสมบูรณ์ปัญญาธนากรนายกเทศมนตรีเมืองควนลังกล่าวว่าทางเทศบาลเนี่ยได้รณรงค์ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกส้มโอหอมควนลังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยจุดเด่นของเนื้อเนี่ยมีสีชมพูเข้มแล้วก็แดงนิ่มแล้วก็ช้ำรสชาติเนี่ยหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นหอมเนื้อเนี่ยหล่อนแกะออกจากกลีบได้ง่ายแล้วก็ไม่มีเม็ดด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากได้รับเครื่องไม้ GI ค่ะก็ทำให้ผลผลิตยิ่งเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆโดยปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกที่ข้อใช้เครื่องไม้ GI แล้วว่า50รายผ่านการตรวจสอบแล้วก็ได้รับการอนุญาตให้ใช้เครื่องไม้ GI แล้วทั้งหมด21รายค่ะ
การเปิดสวนส้มโอหอมควนลังนะครับประจำปีฤดูกาลนะครับวันนี้ก็เรามาในสวนของลุงทินนะครับซึ่งเป็นประธานชมรมกลุ่มส้มโอของเรานะครับและก็ ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มาดูสวนที่เป็นธรรมชาตินะครับและก็ส่วนหนึ่งครับว่าเทศบาลเมืองควนลังนะครับได้รณรงค์ในการปลูกส้มโอหอมควนลังให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเป็นที่ต้องการนะครับของในตลาดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตลาดในพื้นที่ของควนลังหรือใกล้เคียงนะครับและก็ในส่วนของต่างประเทศนะครับหรือว่าเมืองท่องเที่ยวต่างๆนะครับตอนนี้เราได้รับ ได้รับ การตอบรับจากตลาดเนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะครับเพราะว่าตัวเทศบาลเรานี่เราผลักดันในเรื่องของการปลูกส้มโอนี่ประมาณ10 กว่าปีนะครับแต่ตอนนี้นี่เราก็มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างจะมากและก็โอหอมควนลังก็เป็นโอหอมที่เป็นอันดับต้นๆนะครับหรือว่าเป็น GI อันดับต้นของจังหวัดสงขลานะครับเพราะว่าเป็นเจ้าแรกนะครับของจังหวัดสงขลาที่ได้รับ GI ครับตอนนี้ก็2 ปีนะครับ2 ปีการตรวจ GI นี่2 ปีเราจะมีการตรวจ GI ตรวจความหวานหรือว่าตรวจลักษณะของสวนแต่ละสวนนะครับตอนนี้เรามีผู้เข้าร่วมในโครงการของเรานี่50 กว่าสวนนะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้รับ GI ไปแล้ว20 กว่าสวนนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้รับ GI นี่เพราะว่าเป็น ส้มโอที่หนุ่มนะครับที่เรารณรงค์ที่กำลังปลูกขึ้นมาแล้วก็ กำลังจะมีผลผลิตให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดโอหอมควนลังนี่จะใช้กับเคมีไม่ได้นะครับจะใช้กับอินทรีย์อย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของโอหอมควนลังนะครับเราใช้อินทรีย์อย่างเดียวแล้วก็ ปลอดสารพิษอย่าง 100% ครับ
นายสุทินสุวรรณมาลาประธานกลุ่มส้มโอหอมควนลังเจ้าของสวนส้มโอหอมควนลังลุงทินซึ่งใช้พื้นที่ว่าซ่องรายปลูกส้มโอหอมควนลังไว้ประมาณ70 ตอนตอนนี้เนี่ยออกผลผลิตแล้วว่า20 ตอน
ค่ะ
บอกว่าจุดเด่นของส้มโอหอมควนลังก็คือรสชาติเนี่ยร้อยและกลิ่นเนี่ยหอม
อืม ค่ะ
เนื้อก็สวยน่ารับประทานนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยขายอยู่ที่ลูกละ 20-30 บาทแต่พอหลังจากได้รับเครื่องหมาย
อืม
GI แล้วซ่าหน่อยแล้วก็มีการควบคุมคุณภาพก็เลยทำให้ราคาเนี่ยขยับถึงกิโลกรัมละ
ค่ะ โอ้
80 บาทเลยนะคะ
โฮ
ส่วนการดูแลเกษตรกรก็ต้องใส่ใจแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีแต่จะใช้วิธีห่อพ้นตั้งแต่ลูกอย่างเอียดๆเพื่อป้องกันแมลงชอนไชหรือว่าป้องกันศัตรูพืชอื่นมารบกวน
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับปีนี้ค่ะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ทำให้ผลผลิตออกหน่อยไม่เพียงพอกับความต้องการซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ จะมาซื้อถึงสวนกันเลยส่วนใหญ่นะ
ก็คือกลัวใช่ไหมก็ไม่ได้นะคะ
ใช่ก็เลยมาซื้อถึงสวนกันเลยทีเดียวค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
ปกติส้มโอหอมควนลังนะครับมันจะเป็นส้มโอ เป็นไม้ผลพื้นบ้านของตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของเรานะครับ และลักษณะเด่นของส้มโอหอมควนลังนะครับเป็นส้มโอที่ว่ามีสีชมพูเข้มถึงแดง เป็นลักษณะ ประจำและดีเด่นของที่ว่าเราสามารถได้รับ GI นะครับเนี่ย และต่อมน้ำมันของเขาจะหอมคือในตำบลของควนลังของเรานะครับ มีโคลงสามสายคือโคลงโสโคลงวาดโคลงต่ำโคลงนูนอะไรพวกนี้ครับทำให้ตะกอนดินที่ขึ้นมานะครับ มาอยู่ทับถมที่โคนส้มโอทำให้รสชาติของส้มโอจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไปปลูกที่อื่นมันอาจจะไม่เหมือนที่ควนลังนะครับ เรากำหนดพื้นที่ปลูกไว้เป็นสินค้า GI ประมาณ60 ตารางกิโลเมตรนะครับเราจึงได้เรียกว่าส้มโอหอมควนลังเรามีผลผลิตแต่ละปีจะแตกต่างกัน มันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ คือเกี่ยวกับเรื่องแมลงอะไรพวกนี้นะครับเราจะห่อผล ตั้งแต่ผลมันเล็กๆอยู่นะครับคือส้มโอหอมควนลังนี่เราจะไม่ใช้สารเคมีเลยครับ